บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะ พาลานัง ปันติตานัญจะ เสวนา ปูชาจะ ปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสาวาโสจะ ปุพเพจะกตปุญญตาอัตตสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจัญจะสิปัญจวินโยจะสุขิขิโตสุภาสิตาจะยาวาจา เอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิ ตุอุปปัฏฐานังปุตตะทารัสสะสังโฆอนาคุลาจะมัตกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจะยาตะกานันจะสังโฆอนาวชานิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุถิจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะจะสตาสัมมนานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมสากัจฉา เอตัมมังคลมุตตมัง ตโปจะธัมมจริยจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานัสสจิกิริยาจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกะธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโสกังวิรชังเขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมะปะราชิตาสัพพทาโสนิคันฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทสวดรัตนปริยังกินจิวิตังอิทวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณิตังนะโม สมังอติตถาคเตนะอิทัมปิทุเทรัตนังปณิตังเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยทัสสคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัติกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโถปริวัณณยิสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญามหุสมาธินาเตนะสมโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาทัสสตังปสันถาจตาริยตานิยุคานิโหนติเตทักขินายาสุขตัสสะสาวกายเตสุทินานิมาภาลานิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตามตังวิไคหารัฏฐามุทานิพุติงพุชามานายทัมปิสังเครัตนังปณิตังเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังริตัตตะจิตตายติเกภวสมิงเตขีนาพิชาอวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ บทสวดธรรมบทสาสวะอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาลาปชาอัตตะทันตสะโปสัสสานิจังสัญญาตาจาริโนเนวะเทโวนะคันนโพนะมาโรสะภมุนา ชิตังอปาชิตังกายราตถารูปัสสะชันตุโน บทสวดเกตปุตตสูตร ภาสิตามิถังเตนะ ภควตาชนะตาปัสสตาอะระหตาสัมมาสัมพุทเธนะ เอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปะรัมมะปะรายะมา อิติกิรายะมาปิตกะสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมา นยคะเหนะมาอาการะปะริวิตกเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาปัปผารุปตายะมาสัมมโนโนคารุยถาตุเมเหอัตตะ นาวชาเนยถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาสวชาอิเมธัมมาวิญญูคารหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติ อัฏฐตุเมเหปชะเหยาถะยะถาตุมเหอัตตานาวชาเนยยถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมานาวชาอิเมธัมมาวิญญูปสันถา อิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปชาวิหะเลยยถาติ บทสวดอุปนียสูตรอุปนิยติชีวตะมะปะมายุงชรูปานิตัสสานะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขามาโนปุญญานิกายิราธาสุขาวหานิ อุปานิยติชีวิตามะปะมายังชรูปานิตัสสานะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขามาโนโลกามิสังปาชาเหสันติเปโขโยธากายนะสังยโมวาจายะอุทธะเจตสาตังตัสสะ เปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมโนปักกะโรติปุญญังธัมโมหะเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุคติงคัจฉติธัมมจารี สัพเพสังขารานิจจติยถาปัญญายปัสสติยถานิพพินติทุกเขเอสามะโขวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติยถานิพพินติทุกเขเอสามะโขวิสุทธิยา สัพเพธัมมานัตตาติยถาปัญญายปัสสติยถานิพพินติทุกเขทุกเขเอสามะโขวิสุทธิยา บทสวดอปัณณกชาดกอปัณณกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตะทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปัณณกัง พาหุงเวสานังยันติปปภาตานิวนานิจะอารามารุขเจตยานิมนุสสาพยาตชิตาเนตังโขสนังเขมังเนตังสนามุตตมังเนตังสมามาคัมมาสัพพทุกขาปมุจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสานังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปทัง ทุกขัสสะจะอติกมังอริยจะอัฏฐังคิกังทุกขุปัสสมะคามินังเอตังโขสานังเขมังเอตังสนามุตตมังเอตังสนามาคามาสัพพทุกขาจะปามุจติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนาวคาเมยะนปฏิกังเขนะคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตัมปะหินันตังอปปัตตัญจะนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติสังหิรังอสังกุปปัง ตังวิธามานุภูเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวกิจจามาตัปปังโกชัญญามุนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตามตันทิตันตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดพิณหปัจจเวกขณปาฐะชราธัมโมหิชนังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมานังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสาโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจามเหหิสัมปนังปุญญสัมปนังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะ สัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหนตุคันฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอาหารตานันจเตเชนะรักขันพานามิสัพพโส บทสวดเทวตาปฏิทานะคาถาหันธรรมยังปฏิทานะคาถาโยภานามเสยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีทูเปคะเลโพธิงคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุบูชิตา โสถิงกโรนเตทาวิหารามันทะเลเถราจามัชชานวกาจาภิกขวสารามิกาธานาปฏิอุปสกคามาจะเทสาคินิ คะมาจะอิสราสัปปานาพุตตาสุกิตาภวันตุเตชะราพุชาเยปิจะอันทาสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมาวรปติจะเต สัพเพปีทุกขสะกรนตุสังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควาอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโม สัพเพปีธัมมเจริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเต บทสวดสัพพปัตติทานคาถา หันธรรมยปฏิทานคาถาโยภะนามาเส ปุญญสิทานิกัตตัสสะญาณัญญาณิกตานิเม ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ เตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานัม ตาปะมานกา และแห่งบุญ ทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ทิฏฐาเมจายะทิฏฐาวะอัญเยมัชฌตเวริโน ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง สัตตาตินทันติโลกัสมิงเตภูมาจตุโยนิกาแลมีเวรตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ปัจเจกจตุโวกาลาสังสารันตาภวาภเวมีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานาเมสัตว์เหล่าใดทราบแห่งการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติ ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ เทวาเตสังนิเวทยุงขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวราสุขชีวิโนเขมปะทันจะ ปะปอนโตเตสัสสะทิสัตตังสุภาขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจนถึงทางอันเกษมเถิดขอความอันหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจาธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแด่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาและโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ